สมหวังในสิ่งไม่มีอย่าได้มี ทันใจในเรื่องสุขภาพปราศจากโรคาพยาธิ ชัยมงคลชนะในสิ่งอุปสรรคทั้งปวง พระเจดีย์ทันใจเทิดไท้องค์ราชันตั้งอยู่ที่ดอยธาตุบ้านฮ่างต่ำ ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางเมื่อท่านเดินทางมายังถนนหมายเลข หนึ่งสามหกศูนย์ ให้เลี้ยวขวามายังถนนหมายเลข สามศูนย์สองสาม ข้ามแม่น้ำฝางมายังบ้านฮ่างต่ำ ซอย ห้า ท่านจะพบกับพระเจดีย์ตั้งอยู่บนเนินเขา พระวิหารศรัทธาพ่อมนูแม่ชมชื่นเมืองมา ถวาย ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสาม ตั้งอยู่ฝั่งซ้ายขององค์พระเจดีย์ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประวัติความเป็นมาเมื่อครั้นได้มีพระภิกษุสอติยะและพระยาสิทธิราช นำชาวบ้านช่วยกันก่อสร้างพระเจดีย์ แต่ก็ทำการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากเกิดสงครามพม่า จึงทำให้องค์เจดีย์องค์นี้สร้างได้เพียงครึ่งเดียว ต่อมาเหล่าศิษยานุศิษย์และคณะศรัทธาสาธุชน จึงได้ร่วมแรงกายแรงศรัทธาทำการก่อสร้าง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นศาสนสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบไป ท้าววิรูปักโขนาคราช ปูนปั้นองค์ใหญ่ได้เริ่มวางศิลาฤกษ์วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า เพื่อสื่อถึงศูนย์รวมของความสามัคคี ศูนย์รวมจิตใจ และเชื่อกันว่าจะนำความอยู่เย็นเป็นสุขสู่อำเภอแม่อาย ด้วยพุทธศักดิ์สิทธิ์สิทธัตถะณชาลีติ ธัมมังศักดิ์สิทธิ์สิทธัตถะณชาลีติ สังฆังศักดิ์สิทธิ์สิทธัตถะณชาลีติ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะโมพุทธายะ สิทธัตถะณชาลีติเทิน